สวัสดีครับ ผมprakarnนะครับ ตอนนี้ก็เรายังอยู่ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้นะผมจะมารีวิวในส่วนของ Almera Sportech X นะครับ ตัวนี้ราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเจ้า Almera Sportech X เนี่ยเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มอะไรกันเข้ามาบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ต่างจากรุ่นเดิมนะครับ ที่จะเป็นขอบสีโครเมียมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีไฟ daytime เนี่ยเปิดให้แล้วนะครับ หลังคานะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำด้วย ล้อนะครับ เป็นสีเทาขนาด สิบหก นิ้ว อ่า ก็ดูเต็มซุ้มดีนะครับ หล่อมาก ทีนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light มาให้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะมีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นไฟ Ambient Light ให้เลย แล้วก็มีไฟ Ambient Light ส่องที่พื้นด้านล่างให้ด้วย แต่นี้มันแสงสว่างนะจะมองไม่ค่อยเห็น มีในส่วนของโคมนะครับ เป็นรุ่นเฉพาะของ Sportech X มาให้ รวมถึงแป้นวาง อ่า รวมถึงแป้นวางเท้านะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งของเขาเลย Sportech X แล้วก็มี scuff plate มาให้ด้วยนะครับ ก็คือหล่อเต็มสูบเลยนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ อันนี้ ในส่วนของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเนาะ นี่ก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟ ambient light ก็ยังมีให้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะ รวมถึงตัว scuff plate ให้ด้วย โคมมีให้เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของไฟ ambient light ไฟสองทางด้านหลังก็มีมาให้นะครับ คือผมมองว่าซื้อตัวนี้ทีเดียวครบจบเลย คือมันแต่งมาให้เสร็จเลยครับ ก็คือขับหล่อได้เลย ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย นี่ส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ มีส่วนของด้านหลัง อืม ส่วนด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์เป็นแบบ ducktail มาให้มาให้ครับ อันนี้สปอยเลอร์นี่คือเป็นชุดแต่งจากญี่ปุ่นเลยนะ เป็นทั้งชุดเลย ดูนะครับ ห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังเนี่ย ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ ครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านข้างนะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของ Almera รุ่น Sportech X นะครับ ก็มีสัญลักษณ์ Sportech X ด้วย ไฟด้านหลังของตัว Almera เนี่ยเวลาคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับหล่อเลยทีเดียว โอเค และนี่ก็เป็นในส่วนของ Almera Sportech X นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถรุ่นอื่นๆบ้างนะครับ ครับผม